กิน ขาวคือตูดหมอ
โอ้ สวนาข้าวกวงคือตูดหมอเก้งเอ้ยหมาแย่ง ดอกหน้าหน่อยนะ เอ้ยเอามากิน พ่อไอ้ซีนุ่มนี่ชื่อพ่อเลียว พ่อเหลียพ่อเหลียบ้านนี้เองบ้านเองก็มีพ่อเหลียคือกัน ชื่อเดียวกันนี่แหละพ่อเหลียสวัสดีครับพ่อเหลีย สวัสดีพ่อเหลีย สวัสดีแม่น้อยพ่อเหลีย แม่ฉันชื่อแม่โย จะเล่าก็หมูให้ได้ยินมันนี่แม่มากีดนางน้อยเอ้ยนี่มากัน เขาสั่งฉันมานั่นก็รอจะพิษหนอแนวนี้เขาว่าแนวดาผัวดีแนวไหนก็แนวนั้น ในแนวนั้นฉันจะกล่าวเล่านางนี้ไม่ให้เป็นแนวคู่ เป็นแนวเนน ไม่ปะเซปะศาสตร์คิดปะวาดปะเสียวคือแม่อยู่กับพ่อเหลียวและตาดำในงามประเสริฐแต่สองคนและยินละไมที่ทำให้ฉันมาเกิดนางน้อยนี่เราเป็นลูกใครกันดูตูดดูก้น โอ้ยคือคนฉันกอดในราศีมา
แม่นนี่สิหนุ่ม
ฉันว่าคนนี้แหละฉันกอดแถวหนายาโมนั่งดาสั่ง
แกเมาแกลืมเบิ่งแล้วว่าเว้ย
ตอนกลางคืน กลับไปเด่นเพลงตีหนึ่งตีสองนั่งเรียนกันสามสี่คนหนาบ้านโค คนหนึ่งมาคอยกวักมืออย่างกันนี่มีตัวแทนมาเอาไหมพี่เที่ยวไหมพี่300 300นี่แหละฉันเห็นอย่างนี้เลยผมยาวๆตัวแต๊ดแมทอย่างเงี้ยนี่แหละ
เออไม่ใช่ดอกตาลายดอกว่ะ
นี่เอารับรางวัลนะครับนี่คุณพ่ออะไรนี่นะเสียอะไรครับ
สวัสดีเพลงโคราชอิเล็กโทนด้วยนะคะ
โอ้พ่อสมรักสวัสดีครับพ่อสมรักอุ้ยเจ้าภาพเองมาแล้วนางเอิญ
โอ้นี่ไงพอละ
ค่ะมาตบรางวัล
หมานป๋าเขาใส่เองตะวันเลย เอาเหยื่อไอ้ดักเนาะป๋าเขาวัดไวแถวนี้ ขอบพระคุณคุณพ่อสมรักนะครับพ่อสมรัก
ขอบคุณค่ะ นักดนตรีนักดนตรีขอบคุณค่ะ
พี่สมรักครับ อีนางเอ้ย
อาจารย์นักดนตรีจ้าให้
อืม นี่
อี
นักดนตรีด้วย
เดี๋ยวให้
นางอายุ
อาจารย์ฟุก
เห็นป๋าสมรักไหมนางอายุเกิน 17 ยังนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<coughs> เพื่อคนละคนนี่
คนละสมรัก อันนั้นสมรักคำสิง
โอ้
อันนั้นสมรักคำสิง อันนี้สมรักทองดี ครับคุณพี่บัวลอยอาจารย์ฝากไปให้อาจารย์ฟุกดาอาจารย์ฟุกครับมารับรางวัล
ครับตบรางวัลแต่วันเลยค่ะ นี่นี่ นี่
นักดนตรีรูปหล่อเอง
อีก ใบหนึ่งอยู่ที่นี่
ครับอ้าวให้ครบกันใช่ไหมล่ะเจ้าภาพก็ใจดี
อ่ะ
แม่น้องเองมาเล่นวันนี้เจ้าภาพใจดีพี่น้องก็ใจดีรางวัลก็ดีเองนะแกมาเล่นคอยเขาแต่วานใช่ไหม
อันนี้เงินผัวคือเงินเมียได้ไหม
รำแม่มเดือดเดือดอยู่นี่